ซินเจียยุอีซินิฮดชัยสำหรับชาวราศีมังกร ลัคนามังกร และก็ทุกทุกท่านนะคะ ดาวอาทิตย์ ยกเข้าสู่ราศีกุมเรือนการเงินของคุณเรือนรายได้ เรือนตำแหน่งงานด้วยนะคะ ในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ แล้วจรเจอดาวพฤหัสบดีคู่มิตรใหญ่ คำว่าคู่มิตร เพื่อน อาจจะชวนเราไปดีหรือไปเสียก็ได้ คำว่าคู่มิตรนะคะ ไม่ไม่ใช่ว่าทุกคนมีคู่มิตรแล้วจะชวนกันดีอย่างเดียว มันขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละท่านด้วย แต่ดาวพฤหัสบดีกับดาวอาทิตย์เป็นคู่มิตรในเรื่องของ ฝ่ายบุญกุศล ฝ่ายในเรื่องของคนที่มีความรับผิดชอบ ทั้งอาทิตย์และก็พฤหัสบดีเป็นฝ่ายที่มีความรับผิดชอบ มีความรู้ตัวระลึกรู้ตัวไม่ไม่ชวนกันไปทางเสียเท่าไหร่นัก แต่เป็นเรื่องของการหาองค์ความรู้ แต่อย่าลืมคนที่มีความรู้ก็ใช่ว่าจะเป็นคนดีเสมอไป คนที่เรียนสูงก็ใช่ว่าจะเป็นคนดีเสมอไป อาจจะเอาความรู้ไปทำมาหากินอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ในทางลบๆร้ายๆ ดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นเจ้าเรือนภพมรณะ มรณะคือการพลาดหวังผิดหวังสูญเสียหายนะ การเจ็บไข้ได้ป่วยนู่นนี่นั่นเข้าสู่เรือนภพการเงินรายได้ของคุณ แล้วก็จรเจอดาวคู่มิตรใหญ่ให้ระวัง รายจ่ายที่อาจ จะเกิดโดยไม่นึกฝัน แล้วก็ดาวพฤหัสบดีเจ้าเรือนวินาศคือวินาศก็คือ วินาศบวกมรณะเนี่ยค่ะ แล้วดาวคู่มิตรใหญ่ด้วย บางท่านก็คงจะมีรายจ่ายค่อนข้างที่จะเยอะ จะจ่ายด้วยอะไรก็แล้วแต่ หรือสำหรับบางท่านที่ไม่มีรายจ่าย ยังไม่รู้จะจ่ายอะไร หรือตามเกณฑ์ยังไม่ได้จ่าย หลังวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แก้เคราะห์ลดกรรม ด้วยการจ่ายเงิน สมมุติว่าคุณ บอกว่าเอ้ยต้นเดือนประมาณวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ จะต้องจ่ายบางสิ่งบางอย่าง ถ้าเลื่อนได้ไปจ่ายหลังวันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ มันจะเป็นการแก้เคล็ดด้วย แล้วก็จะเป็นไปตามอิทธิพลของดวงดาวด้วย ดวงชะตาคือของจริงของชีวิตมนุษย์ค่ะ ร่างกายเราเนี่ยเป็นธาตุรับใช้ดวงชะตา ดังนั้นเมื่อการโคจรของดวงดาวไปทางนี้ เราจะต้องไปปฏิบัติตามดวงดาว มันมีมันมีบ่อยครั้งที่ดาวดิฉันบอกว่าดิฉันจะต้องทุกข์ทรมาน ดิฉันมักจะบอกลูกค้าที่ตรวจดวงด้วยว่าการทุกข์ทรมานของดิฉันเนี่ยค่ะ ดิฉันจะเอาร่างตัวเองไปทุกข์ทรมานก่อนที่ดาวจะเอาความทุกข์ทรมานมาให้เรา เราเลือกทำก่อนค่ะ ก่อนที่ดาวเขาจะให้ เพราะไม่รู้ว่าดาวเขาจะเอาอะไรมาให้ ตามบุญตามบาปของเรา ดิฉันชอบเอาร่างตัวเองไปทุกข์ทรมานก่อนที่ดาวเขาจะให้ ดังนั้นรายจ่ายของคุณน่ะ มันจะเกิดหลังวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในปริมาณที่ค่อนข้างมาก ในปริมาณที่ค่อนข้างมาก ดังนั้น ก็ ควรที่จะใช้ชีวิตไปตามดาว ส่วนการที่ดาว เจ้าเรือนมรณะกับ ดาวอาทิตย์เนี่ยค่ะคำมรณะก็คือด้านบวกก็คือเงินทองเงินปันผลส่วนแบ่งส่วนรายได้อะไรก็แล้วแต่ ก็จะมาเป็นเงินของคุณแม้แต่เงินของคู่ครองหรือใครที่กำลัง ตามหนี้อยู่ ใครที่กำลังตามหนี้อยู่คุณมีโอกาสได้ค่ะหลังวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ในเรื่องดีที่ไม่ใช่จะรายจ่าย แต่ปริมาณของดาวอาทิตย์คือประคำว่าประก็คือ ได้ไม่เต็มจำนวน ได้ไม่ตามที่เราต้องหวังแต่เราได้ไงคะสำหรับใครที่มีหนี้ใครที่มีลูกหนี้จะตามหนี้ตามสิน คุยได้เลยค่ะ แต่เขาจะให้วันไหนดาวที่ตั้งอยู่สามสิบวัน มันขึ้นอยู่กับมุมดาวของคุณด้วยแล้วก็ดาวพฤหัสบดีซึ่งมาจากเรือนสหัชชะบางท่านก็คงจะได้เซ็นสัญญาบางสิ่งบางอย่างแล้วก็การติดต่อการเจรจาการเป็นนายหน้าการเป็นตัวแทนหรือใครที่ค้าขายอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือแม้แต่เป็นเซลล์โอกาสที่คุณจะได้ค่าคอมมิชชั่นน่ะมีค่ะแต่ด้วยอย่าลืมว่าอาทิตย์ท่านตำแหน่งประ ก็คงจะได้ไม่ เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนที่คุณต้องการ ส่วนการที่ดาวศุกร์กับดาวดาวศุกร์เนี่ยค่ะจะยกเข้าสู่ลัคนาของคุณในวันที่ดาวศุกร์ยกเข้ามังกรวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ ถ้าบอกว่าดาว แรกๆจ่ายจ่ายให้ท่านก่อนตามดาวสำหรับใครที่มีรายจ่ายเดี๋ยวดาวศุกร์เข้ามาทับลัคนาอย่างน้อยดาวศุกร์ก็คือความสุขความเจริญงอกงามแล้วเป็นเจ้าเรือนกัมมะกับเจ้าเรือนปุตตะ ดังนั้น การที่คุณจะได้เงินค่าคอมมิชชั่นหรือจะไปทวงหนี้แล้วลูกหนี้จ่ายเงินให้ถ้าเป็นไปได้ก็น่าจะเป็นช่วงปลายเดือน หลังวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวเกตจะเข้ามาที่เรือนภพพันธุในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สำหรับใครที่ชอบเสี่ยงหวยรวยเบอร์ นะคะใครที่ชอบเสี่ยงหวยรวยเบอร์ก็ขอให้งวดวันที่ หนึ่งมีนาคม สำหรับใครที่ชอบเสี่ยงหวยรวยเบอร์ เสี่ยงลอตเตอรี่ งวดวันที่หนึ่งมีนาคมหลังจากที่ดาวเกตเข้ามาพลวัตที่เรือนภพพันธุ กิจการ ภาระหน้าที่ บ้านรถทรัพย์สินที่ดินหรืออะไรก็แล้วแต่ งวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าชาวราศีมังกรลัคนามังกรที่ชอบเสี่ยงหวยรวยเบอร์ก็ขอให้ใช้ ตัวเลขไม่ว่าเลขที่บ้านเลขที่รถ เลขที่ทรัพย์สินขนาดใหญ่นะคะเอามาเสี่ยงโชคเดี๋ยวก็อาจจะเป็นเกณฑ์ให้คุณประสบผลสำเร็จพอสมควรส่วนดาวอังคารอย่าลืม ตัวอุบัติเหตุตัวเพศตัวภัยตัวค่าใช้จ่ายตัว ที่ทำให้เราต้องเจ็บปวดเนี่ยค่ะอยู่ข้างหลังเราอยู่ลัคนาราศี มังกรก็ควรจะใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวัง อยู่บ้างนะคะถ้าไม่คุยเรื่องของการเงินแล้วก็ถ้าบอกว่าการงานจะโดดเด่นหรือมีภารกิจหน้าที่ที่ดีขึ้นไปในทางบวกเดี๋ยวรอดาวศุกร์เข้าทับลัคนาของคุณในวันที่ ยี่สิบสองกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะส่วนงานจะเป็นเงินหรือบางบางคนรอค้ารอขายอยู่เดี๋ยวรอดาวศุกร์เข้าสู่ราศีกุมคำทำนายคร่าวๆของคนราศีมังกรลัคนามังกรในปักหลังกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ